สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้ก็ เดินทางกลับมาที่วัดหลวงพ่อจอยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนะครับแล้วก็ นอนพักผ่อนที่บ้านมาหนึ่งคืนตอนนี้ก็เลย เดินทางจากที่บ้านนะครับนะตัวเมืองมาถึงที่นี่ ประมาณตอนนี้สี่โมงแล้วนะครับก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะฮะของที่วัดเนี่ยไปค่อนข้างเยอะมากนะครับรวมไปถึง พลังบุญที่พวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำไม่ว่าจะเป็นการ ถวายน้ำและไฟฟ้าเข้าไปที่วัดนะครับแต่ว่าณวันนี้นะครับนะ มีหลวงน้านะครับที่ท่านเคยเป็นศิษย์ ของหลวงพ่อจอยนะครับได้เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่นี่เดี๋ยวท่านจะกลับพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็ได้เกณฑ์ชาวบ้านมาทำความสะอาดในกุฏิเดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเดินทัวร์นะครับนะแต่ว่าขอไม่ไปเกะกะชาวบ้านเนอะเพราะว่าเขากำลังทำงานกันอยู่นะครับส่วนบริเวณห้องน้ำนะครับนะดังทั้งด้านข้างและด้านหลังตอนนี้สะอาดตามากขึ้น นี่นะครับสะอาดตามากขึ้นเยอะเลยนะครับหลวงพ่อท่านได้ ตัดต้นไม้ไปทีละหน่อยแต่ตอนนี้มายังไม่เจอหลวงพ่อนะ หลวงพ่อน่าจะ จำวัดอยู่นะครับผม ก็โล่งกว่าเดิมฮะโล่งกว่าเดิมมากขึ้นเยอะเลย นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาทัวร์อ้อมเป็นวงกว้างเลยดีกว่าเนาะเราจะได้เห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน นะครับ ห้องน้ำห้องน้ำไฟฟ้าน้ำใช้ได้หมดแล้วนะครับนะอ่ะก่อนจะเดินไปเดี๋ยว เดินมาดูกันดีกว่า นะครับเอ้ย ขอดูกันสิ น้ำแรงไหม นะครับ ดูสิ อ๋อเป็นไงทุกคน ใช้งานได้แล้วนะครับนะแต่ว่าอย่างที่บอกเลยว่าน้ำเนี่ยก็คือ ดูดน้ำจากน้ำบาดาลมานะครับนี่ ใช้งานได้แล้วนะครับนะทุกห้องก็ใช้งานได้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเปิดโหนี่ลองเปิดห้องนี้ดูหน่อย ลองเปิดดูก่อน โอ้น้ำแรงด้วยครับนะถือว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าพวกเรา ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้ทุกอย่างกลับมาสดใสแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับนะทั้งหมดที่เราซื้อกันไว้นะครับนะชาวบ้านก็นำมาใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นที่ดูดทรงดูดซ่วมนะครับนะนี่อุปกรณ์ต่างๆนะครับตรงนี้กุฏิหลวงพ่อเนาะ นะครับ ดีเลยแจ๋วเลย นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูปั๊มน้ำด้วยนะครับนะ ไปดูระบบปั๊มน้ำหน่อยสิว่าเขา ติดตั้งตรงไหนอะไรยังไงนี่ตอนแรกรกทึบนะเห็นไหมนู่นปั๊มน้ำอยู่นู่น ตอนแรกรกทึบ นี่ครับสายไฟ พี่ช่างเขาก็เดินจ้ำเอาไว้ให้นะครับ ก็ใช้งานชั่วคราวเนาะอนาคตวันข้างหน้า ถ้าอะไรดีกว่านี้ก็ค่อยมาลุยกันค่อยมาว่ากันแต่ถ้า ช่วงนี้นะช่วงนี้มีใครอยาก ทำบุญเพิ่มเติมก็ แจ้งได้นะครับนะว่าอยากจะเอามาให้ผมเนี่ย ใช้ในส่วนไหนนะครับตอนนี้บอกก่อนนะครับว่าระบบน้ำนะครับก็คือเสร็จแล้วแต่ว่า จะเป็นการที่ดูดน้ำ จากตัวสระมานะครับนะ ก็คือเป็นน้ำบาดาลนะครับยังไม่ได้ผ่าน ระบบกรองอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ก็คือ ใช้อาบได้เพราะว่าปลายท่อที่ ที่อยู่ในน้ำเนี่ยเขาก็จะมีตัว ตัวตะตัวตะแกรงกั้นพวกเศษขยะพวกอะไรไว้นะครับนะนี่เขาก็จะเดินระบบให้ใหม่เดี๋ยวตรงนี้ พี่ช่างเขาบอกว่าเดี๋ยว จะเอามาใช้เป็น ครอบไปตรงนี้แหละเดี๋ยวตรงนี้จะต้องรื้อใหม่ นะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อนความเรียบร้อยว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ นี่ หลวงพ่อท่านตัดไว้นะผมจำได้เพราะว่าก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพครั้งนั้นนะหลวงพ่อยังเดินตัดตรงนี้อยู่เลย เนาะ นี่ฮะ หลวงพ่อน่าจะจำวัดอยู่น่าจะ เหนื่อยน่าจะเพลียแต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วเดี๋ยว เราเข้าไปดูตรงนู้นเพราะว่าวันนี้ชาวบ้านบอกว่าสามวันแล้วนะ สามวันแล้วที่มาที่นี่มาเก็บกวาดทำความสะอาดโซนโซนกุฏิไตรภพ นะครับ โซลาร์เซลล์ทุกอย่างก็ยังใช้การได้ดีอยู่ นะครับที่เราติดตั้งกันเอาไว้ หลวงพ่อจำวัดอยู่นี่น่าจะทำสมาธิอยู่ นี่หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องมาส่งน้ำตรงนี้แล้วนะครับทุกคนหลวงพ่อมีห้องน้ำแล้ว นะครับนะใช้ห้องน้ำได้แล้ว บรรยากาศประมาณนี้ โอเคเดี๋ยว ไปดูรอบนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเดินวนกลับมา อ๋อนี่ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านทำสมาธิอยู่ เพิ่งจะเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อทำสมาธิอยู่ เพิ่งจะเห็นหลวงพ่อหลวงพ่อทำสมาธิอยู่ หลวงพ่อทำสมาธิอยู่ โอเคปะ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ ดีใจที่ได้เห็น การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากวัดนะครับ ร้างมาสิบปี ไม่เคยมีใครเข้ามาดูแลไม่เคยมีใครเข้ามาทำอะไรเลยจนณวันหนึ่ง หลวงพ่อท่านธุดงค์มาจากลพบุรี และได้มาจำวัดอยู่ที่นี่ พวกเราและชาวบ้านก็ ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นกระบอกเสียง นะครับน้ำบอกบุญนะครับ ลงคงลงครัวเป็นไงตอนแรกไม่มี นี่ฮะเอามาทำความสะอาดนะครับนะอันไหนใช้ได้ใช้อันไหนใช้ไม่ได้เราทิ้ง นะครับ นี่โรงครัว ฮะ เป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดครับผมผมบอกเลย สะอาดตามากขึ้นไอห้องตุ๊กแกก็ไม่มีแล้ว นะครับไฟฟ้าที่นี่มีนะครับนะอ๋อ อ๋อยังไม่ได้เดินยังไม่ได้เดินเดี๋ยวรอให้ช่างพี่ช่างเขาเดินให้เพราะว่าเวลากลางคืนมาหยิบอะไรเนี่ยมันจะมืดจะมองไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกตอนนี้ชาวบ้านเขากำลัง เคลียร์ขยะเคลียร์อะไรกันอยู่ตรงนี้กุฏิหลวงพ่อนะครับ นี่มีโอ้หลวงพ่อท่านปลูกผัก นะหลวงพ่อท่านปลูกผัก ทำสแลนปลูกผักปลูกต้นไม้สวยเลย นะครับ นี่นี่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบนอกก่อน ป่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกกันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูรอบนอกกันว่า โซนไหนที่ อ่ามีความเปลี่ยนแปลงไปบ้างตรงนี้เขาก็ ตัดต้นไม้ไปแล้วนะครับนะตัดต้นไม้ตัดอะไรไปจริงๆอ่ะ ผมกลับมารอบนี้นะครับกะว่าจะมากางเต็นท์ กะว่าจะมากางเต็นท์จะมากางเต็นท์ นอนอยู่ที่นี่สักประมาณสองคืนแต่พอดีว่าทีมงานเราเอาหลานมาด้วยนะครับนะหลานยังไม่โตเดี๋ยวเวลากลางคืนนอนเดี๋ยวจะนอนไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ แต่ว่ารอบนี้เรามาเนี่ยเราจะมาอยู่ที่นี่ถึง วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะก็คือ ไปกลับระหว่างตัวเมืองกับด่านขุนทดเนาะ ดีใจฮะดีใจชื่นใจ โซนนี้เดี๋ยวไว้เป็นเรื่องของอนาคต นะครับโซนนี้เดี๋ยวเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตว่า จะต้องอะไรยังไงบ้างนะครับนะ เพราะว่า ก็คือในเขตพื้นที่เดียวกัน นะครับนะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้มีการ บำรุงทนุบำรุงแล้วก็ดูแลนะครับเดี๋ยวเอาตรงนู้นให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ตรงนู้นบริเวณป่ายงป่าหญ้าอะไรก็ ให้มันเรียบร้อยก่อนตรงนี้ต้นไม้ใหญ่เราเอาไว้อย่างนี้เหมือนเดิม ตรงนี้หลวงพ่อท่านเคยพูดเอาไว้ว่า จะปลูกต้นมะละกอ เนาะ จะปลูกต้นมะละกอส่วน ด้านในตรงนู้นเขาก็ ไว้เป็นของอีกเขตของพื้นที่ชาวบ้านเขานะครับนะเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไร นี่คือบรรยากาศตอนกลางวัน ซึ่ง แตกต่างจากตอนกลางคืนครับ ผมบอกเลย ผมบอกเลยว่าที่นี่ กลางคืนมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่เนาะใช้ดุลพินิจแล้วก็วิจารณญาณ ในการรับชม ผมว่าที่เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ คุ้มครองดูแลรักษา นะครับไม่ให้มีภัยอันตราย แล้วก็เชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่สามารถอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ได้ นะครับ เพราะทุกครั้งที่ผมมาที่นี่ ก็จะเห็นอะไรบางอย่าง แต่ก็หลายๆคนไม่เชื่อตรงนี้เราไม่เถียง เราไม่เถียงเราไม่ขัดเพราะว่า มันเป็นสิทธิของแต่ละบุคคล นะครับ ยังไม่ได้มีการทนุทนุบำรุงนะครับนะ โล่งขึ้นเยอะครับเท่าที่มองด้วยตาเปล่านะเวลานี้นะ โล่งขึ้นเยอะเพราะว่าต้นไม้น้อยลง นะครับต้นไม้น้อยลง นะจะมีชาวบ้านขับรถเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปดู ไฟโซลาร์เซลล์ที่พวกเราเนี่ย ติดตั้งกันไว้ต้องดูกลางคืนนะว่า ยังติดใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะว่า สินค้าทุกตัวที่เราซื้อมาเนี่ยมีประกันทุกชิ้น นะครับเป็นประกันหนึ่งปีถ้ามันเสียปุ๊บหรือว่าไม่ติดปุ๊บเนี่ยเราเปลี่ยนใหม่ทันทีเลย นะครับเพราะช่วงระหว่างนี้ถ้าเกิดมันเสียเราจะได้ไปเปลี่ยนให้หลวงพ่อได้ หรือ ใครที่ดูคลิปนี้อยากจะถวายโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะนำไปติดตามจุดต่างๆที่ยังขาดแคลนอยู่ นะครับก็ เออเพิ่มเติมไฟโซลาร์เซลล์ดีกว่าเนาะ นะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายจุดเลยที่เราอยากจะติดให้แต่ก็ ดูว่าพวกเราจะไหวกันไหม นะครับจะพร้อมกันหรือเปล่าเพราะตอนนี้ เรื่องไฟฟ้าระบบทุกอย่างเนี่ยเรา ไม่ต้องไปซีเรียสแล้วก็ คงหลวงพ่อคงไม่อยากเปิดไฟฟ้าตลอดทั้งคืนหรอกเพราะมันเปลืองค่าไฟ แต่ว่าโซลาร์เซลล์ก็สำคัญเนาะนะครับ นี่ฮะอันนี้จะเป็น ที่เราติดตั้งกันไว้นะครับ โอ้ยตรงนี้ไม่อยากเดินเลยอะทุกคนกลัว อันนู้นนู่นหลวงนะนู่นนู่นนู่นหลวงนะที่มาจากกรุงเทพเนาะ นี่ที่พวกเราติดตั้งกันไว้ก็ใช้การได้ดีอยู่ เดี๋ยวดูกลางคืนนะว่าดวงไหนมันมีปัญหาหรือเปล่า นี่ นี่ดวงนึงหนุนหนุนไล่ไปเรื่อยๆเลย เออสามดวงอ่ะตรงนี้จะมีสามดวงนู่นอีก นะจะเห็นว่าชาวบ้าน รถชาวบ้านชาวบ้านนะครับนะ ช่วยกันทำความสะอาดเดี๋ยวผมจะพาไปดูความสะอาดที่ ที่อ่าชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันทำ นะครับ เคยอยากจะชวนลูกเพจเรานะ เคยอยากจะชวนลูกเพจว่า วันหยุดวันว่างๆเงี้ยใครอยู่ใกล้ๆมากัน มาช่วยกันกวาดลานวัดมาช่วยกันทำความสะอาด นะครับ เนี่ยโล่งขึ้นเยอะเลยทุกคน เดี๋ยวไปดูตรงองค์พระประธานก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นรถหลวงน้าที่หลวงน้ามากับมากับลูกศิษย์นะฮะเนี่ยชาวบ้านช่วยกัน นะครับ กุฏิใต้ภพตอนนี้สะอาดหูสะอาดตามากขึ้น นี่องค์พระประธานของเราก็ยัง อยู่นะก็อ๋อเขามีการตัดต้นไม้เพิ่มเติมด้วย นะครับ นี่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ขึ้นไปดูกันว่าเขาทำความสะอาดอะไรยังไงไปถึงไหนแล้ว นะครับ โอ้ย ตอนแรกห้องนี้เปิดไม่ได้เปิดเนาะ เนี่ยฮะ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ เดี๋ยวไปแอบส่องหน่อย เดี๋ยวไปแอบส่องหน่อยว่า ว่าสะอาดไปถึงประมาณไหนแล้ว อ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำ นี่ นี่นะเคลียร์ขยงเคลียร์ขยะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย นะครับแต่ว่าขอไม่รบกวน การทำงานของพี่ๆเขานะครับ นี่ฮะเขาก็จะเก็บของเนาะเขาก็จะเก็บของเก็บอะไรกันนะครับเพื่อที่จะ เคลียร์ให้ ทุกอย่างมันสะอาดเพราะว่าตรงเนี้ย ไว้เป็น โบสถ์ให้หลวงพ่อได้ ได้จำวัดได้อาศัยอยู่พี่ๆเขาก็มาช่วยกันเก็บมาอะไรกันนะครับก็เราก็เพิ่งจะมาถึงเนาะเพิ่งจะมาถึงแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะไปช่วยในส่วนที่เราพอจะช่วยได้ นะครับ นี่เลยประมาณนี้ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างบนไปดูข้างบนกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้จะเป็นของกุฏิหลวงพ่อผนังก็รื้อออกหมดแล้วก็จะมีรูปในหลวงนะครับนะนี่ความสะอาด สะอาดหูสะอาดตาเลย อันนี้ก็จะเป็นห้อง ห้องของหลวงพ่อนี่ สะอาดขึ้น กว่าเดิมนี่ ชาวบ้านก็ช่วยกันทำนะครับนะ พอมีไฟฟ้าปุ๊บทุกอย่างก็ทำงานง่าย นะครับตั้งแต่มีไฟฟ้าเนาะทุกอย่างก็ทำงานง่ายเพราะว่า ใช้น้ำใช้ไฟ คือ ฉีดกระจุยเลยทีเดียวเนาะเอาเอาน้ำแรงดันสูงมาฉีดทำความสะอาด นะครับนี่ก็จะมีป้าคนสวยของเรา กวาดอยู่ข้างบน
สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นไงป้ากี่วันละ
สองวันค่ะ
สองวันละ
ค่ะ
ป้าบอกสู้ฮะ เอาหลวงน้ากลับพรุ่งนี้แล้วเหรอ หลวงน้าบอกจะกลับพรุ่งนี้
ใช่ทางนู้นเขาโทรตาม
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรหลวงน้ากลับเดี๋ยวพวกเราอยู่
ค่ะ
นะครับไปเดี๋ยวเราพาไปทัวร์นี่ป้าทำนี่ อันนี้กุฏินี้ทำความสะอาดนี้ให้หลวงพ่อมาจำวัดหรือยังไงหรือว่าทำความสะอาดไว้ก่อน
ทำความสะอาดไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อ
ไว้ก่อน เผื่อท่านจะมาจำ
อ่าใช่
ทุกคนนะ
ก็เตรียมห้องไว้
อ๋อห้องนี้ไว้สวดมนต์
ห้อง นั่งสมาธิ
อ๋ออ่านี่มีรูปหลวงพ่อ จอยด้วยนี่ สะอาดหูสะอาดตามากขึ้นกว่าเดิมนะป้าเนาะ มา
นี่ยัง ยัง ยังไม่เต็มที่แค่แบบคร่าวๆไอ้เนี่ย
อ๋อยังไม่เต็มที่ โอ้นี่แค่คร่าวๆแล้วเนี่ย อันนี้คร่าวๆยังยังโล่งตาเลยแล้วถ้าเกิดเต็มที่นี่แบบฟิ้งเลยนะฮะ
นี่แค่คร่าวๆนะ
คร่าวๆเนาะ ผมเสียดายเลยผมกะว่าจะมาช่วงวันงานวัดซะหน่อยมาไม่ทันงานวัดตรงปากซอยมาไม่ทันแต่เห็นมีคนไปลงในโซเชียลติ๊กตง
อ๋อ
ติ๊กต็อก ไว้วัดสวยจัดไฟสวยเลย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ป้าได้ไปไหม
ไปเขาไปช่วยเขาอยู่สองวันเนี่ย
อ๋อ อ๋อ โอ้ย นี่ไงห้องนี้ทุกคน ห้องนี้ที่เรา เห็นที่ครั้งแรกที่เราตกใจกันนะฮะตอนนี้โอ้โหสะอาดกว่าเดิม มาสะอาดตากว่าเดิม อืมนี่แค่คร่าวๆโอ้ยังไม่ถูกใจอันนี้คือข้างบนนี่ป้ารับจบคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โหถ้าป้ารับจบคนเดียวนี่แจ๋วเลยนะฮะ
อันนี้ป้ามาเก็บ
มาเก็บอ๋อรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่าโอเคป่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นพี่ช่างเขาน่าจะทำ
อ่ารายละเอียด อ่าเล็ก
ไอ้นี่กันอยู่ นะครับ นี่ อ่าเนี่ยนะพี่เขาน่าจะทำซ่อมฟงซ่อมฝ้าอะไรนะครับนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องแก้ไขตัวตรงนู้นก็สะอาดโล่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทัวร์ นะครับเดี๋ยวพาไปทัวร์นี่ คึกคืนเลยครับนะคึกคืนเลยท่านผู้ชม เนี่ย คึกคืนเลยแต่รอบนี้ทีมงานเรา เรามาไม่เยอะนะ ขาดไอบอลคนเดียวคนอื่นมากันหมดแล้วเราขาดแค่ไอบอลคนเดียว ก่อนอื่นเลยผมต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านด้วยนะครับนะที่แบบ เห็นความตั้งใจของพวกเรานะครับนะเห็นความตั้งใจของพวกเราแล้วช่วยกันทำ จนบรรลุผลสำเร็จนะครับแต่ผมเท่าที่ผมเดินดูนะตอนนี้นะ ผมอยากเพิ่มไฟโซลาร์เซลล์ นะครับผมบอกเลยว่าผมอยากเพิ่มไฟโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวผมจะเอาไฟโซลาร์เซลล์มาเพิ่มอีกป้า
ดีค่ะดี
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเปลืองไฟฟ้าเอาเป็น
เออเดี๋ยวคราวนี้ ป้าจะร่วมบุญด้วยนะอย่าลืมบอกนะ
คราวนี้ ได้เลยป้า ได้เลยครับผม
จ้าจ้า
อ่า เดี๋ยวเราจะเพิ่มไฟโซลาร์เซลล์กันอีกเดี๋ยวดูก่อนว่าจุดไหนที่ มันมีความจำเป็นนะครับ เราจะต้องช่วยกัน นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อน เราเดินดูกันตรงนี้ ให้ป้าป้าเขาทำความสะอาดหน่อยนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ลุงเขาทำความสะอาดลุงสวัสดีครับ ครับ <laughs> เพิ่งมาถึงครับลุง ตอนแรกว่าจะมาหลังปีใหม่ไม่ได้มา ติดงาน
ตั้งแต่วันนั้นหลายวันแล้วเจอกัน
ใช่ครับผม โอ้ ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไฟโซลาร์เซลล์อีกลุง เดี๋ยวจะติดเพิ่มอีก ให้มันให้มันเยอะกว่านี้ โอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูอ๋อ อันนี้ลุงลุงป้าป้าเขาก็ทำงานกันเนาะเขาก็จะเก็บของเก็บอะไรกัน เดี๋ยวเพิ่ม เดี๋ยวเพิ่มโซลาร์เซลล์ อีกยี่สิบดวง อีกยี่สิบดวง นี่เลยฝั่งนี้เลยเนี่ยเพิ่มกระจุยเลย เอาให้รอบวัดเลย <laughs> นะเดี๋ยวเราช่วยกัน ทุกคนฮะเดี๋ยวเราช่วยกันอ่ะนี่ตรงนี้ก็ ชาวบ้านเขาช่วยกันทำนะเราเรามาเนี่ยบอกก่อนนะเรามาเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยมาถึงปุ๊บเก็บบรรยากาศก่อนเลยไม่ได้ช่วยไม่ได้อะไรเลย ก็เหนื่อยเนาะเดินทางมาแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวอะไรที่เราหยิบจับได้เราก็ทำนะครับนี่สะอาดเลยฮะนะก็ โล่งหูโล่งตามากขึ้นกว่าเดิมนะ ก็ ตอนนี้นะก็คือ โอเคขึ้นนะฮะเมื่อกี้กำลังนึกอยู่ นะครับโอเคขึ้น สวยงามขึ้น วัดดูดีขึ้นนะครับนะก็ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้ผมขอ บอกบุญไว้กับทุกท่านด้วยนะใครอยากจะร่วม ถวายไฟโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมบอกได้เลยครับนะเพราะมีสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ณเวลานี้เพราะระบบไฟฟ้าทั้งหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือให้ ให้แสงสว่างเพิ่มกับวัดเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับนะเพราะว่าด้านข้างตรงนี้ เรายังไม่มีแต่ถ้าเราพอจะมีใช่ไหมเนี่ยเพิ่มสัก หนึ่งสองสามอะไรก็ว่ากันไป นะครับนะหรือจะตามจุดต่างๆก็ว่ากันไปเพราะว่า ชาวบ้านกับหลวงพ่อเนี่ย ตั้งใจที่จะทำโซนเนี่ย ให้ให้เรียบร้อยก่อน และเดี๋ยวโซนอื่นตรงนู้นค่อยว่ากัน นะครับนะยังไงก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะฮะ กินก่อนเลย ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับนะเดี๋ยวมีอะไร คืบหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะครับส่วนของที่ ของเก่าๆนี้เขาก็จะเก็บไปขายของเก่าเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับ